ชีวิตของพวกเรานั้น เราไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่น แค่เราแข่งกับตัวเราเองก็พอแล้ว ให้เราพยายามชนะใจตัวเอง ชนะความคิดความปรุงแต่งทั้งหลาย อุปมาอุปไมยว่า ขอให้พวกเรานั้นเดินช้าๆ หรือว่าเดินช้ากว่าคนอื่น เราไม่ต้องไปเดินแข่งกับใครเขา ขอแค่เรามีความสุขในทุกๆก้าวที่เราเดินก็พอ เพราะฉะนั้นแล้วในชีวิตของพวกเรา ถ้าเราได้ทำดีแล้ว เราก็ไม่ต้องไปสนใจ ใครจะติฉินนินทา ใครจะว่าร้าย ใครจะเกลียดจะโกรธเรา นั่นมันเรื่องของเขา เราไม่สามารถที่จะไปห้ามคนเหล่านั้นได้ แต่สิ่งที่เราต้องทำนั้น ก็คืองามความดี ถ้าเราพยายามสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นมีกับใจ ชีวิตของพวกเราจะพบแต่ความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อพวกเราทุกคนที่หันหน้าเข้ามาพึ่งพระธรรม หรือหันหน้ามาประพฤติมาปฏิบัติ สิ่งแรกนั้นที่เราต้องทำคือมีศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา ถ้าเรามีศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา ก็คือมีความเชื่อ แต่ไม่ได้เชื่อแบบงมงาย แต่เรามีความเชื่อแบบผู้รู้ หรือแบบผู้มีปัญญา เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อพวกเราได้มีโอกาส ได้เกิดเป็นคน เกิดเป็นมนุษย์ทั้งที ก็ควรสร้างความดีเอาไว้ ขอให้เราจงเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่แปลว่าสัตว์ผู้ประเสริฐ สามารถฟังธรรม และน้อมเอาธรรมนั้นเข้ามาประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้รู้แจ้ง เพื่อให้เกิดปัญญาได้ แต่ผิดกับสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานนั้น ฟังธรรมไม่รู้เรื่อง และไม่สามารถ ที่จะประพฤติ ที่จะปฏิบัติให้มีดวงตาเห็นธรรมได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เรามีโอกาส กว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เรามีโอกาส ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วในชาตินี้ ก็อยากจะขอฝาก ให้พวกเราทุกคนนั้น ได้หมั่นประพฤติ ได้หมั่นสร้างคุณงามความดีเข้าไว้ ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเราเอง เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราเอาธรรมะ ที่เราได้ยินได้ฟังเข้ามา ประพฤติเข้ามาปฏิบัตินั่นแหละเรียกว่า เราเอาความเป็นมงคล มาสวมไว้ ภายในจิตใจ เอามาสวมไว้ในร่างกายชีวิตของพวกเราทุกคนย่อมเจริญอย่างแน่นอน